สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำพะโล้หมูสามชั้นกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปกันนะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เรามาต้มไข่กันก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป จะต้มประมาณ แปด นาทีนะคะ เป็นไข่ที่เราไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ อุณหภูมิห้องธรรมดาค่ะ เตรียมน้ำเย็นไว้เลยนะคะ หรือน้ำเย็นธรรมดาก็ได้ค่ะ เอาไข่ที่ต้มสุกแล้วมาแช่น้ำน็อกน้ำไว้เลยนะคะ ปอกไข่ในน้ำแบบนี้ก็ออกง่ายดีนะคะ ไข่ที่ใช้นี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครจะเปลี่ยนไปใช้ไข่เป็ดก็ได้ค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ผงพะโล้ ไข่ไก่ หมูสามชั้น กระเทียม รากผักชี พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เตรียมอ่างผสมไว้นะคะ เราก็จะเทหมูลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นเราก็เทผงพะโล้นะคะ ลงไปในหมูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าผสมกันไว้นะคะ ผงพะโล้นี่เขาจะผสมมาให้แล้วนะคะ จะมีความหวานค่ะ เราจะเติมซีอิ๊วขาวนะคะ เพิ่มไป สามช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ ชิมรสชาติก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราหมักหมูพักไว้ก่อนนะคะ เราไปตำสามเกลอกันก่อนค่ะ เราจะตำสามเกลอนะคะ มีกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ ตำสามอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงกระทะผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ เราใส่สามเกลอจะทำให้น้ำพะโล้หอมขึ้นนะคะ แล้วก็หอมพริกไทยด้วยค่ะ สามเกลอหอมขึ้นจมูกเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้ค่ะ เราจะผัดให้หมูสุกเลยนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้นิดหน่อยค่ะ พอหมูสุกเราก็เติมน้ำได้เลยนะคะ น้ำที่เราใส่นี้ใส่ เก้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ พอพะโล้เราเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ไข่ใครจะใส่ไปตอนแรกเลยก็ได้นะคะ พะโล้เคี่ยวไปเรื่อยๆไข่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเองนะคะ เพราะว่าเขาจะดูดซึมน้ำพะโล้นะคะ พะโล้ยิ่งเคี่ยวนานๆยิ่งอร่อยค่ะ เนื้อเขาจะเปื่อยนุ่มเลยค่ะ ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำลงไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ไม่วุ่นวายไม่เสียเวลาด้วยนะคะ ใครจะเปลี่ยนจากหมูสามชั้นเป็นไก่ก็ได้นะคะ ผักชีโรยหน้าค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ